สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานขาวบ้านทาชมพูนะคะ อำเภอบ้านทา จังหวัดลำพูนนะ ก็จะมีมุมถ่ายรูปหลายหลายที่เลยนะคะ ตรงนี้ก็ มีมุมให้เราถ่ายรูป มีที่ให้นั่งถ่ายรูปตรงนี้ด้วย นี่เป็นสะพานขาวนะคะ สะพานขาว แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นสนามกอล์ฟนะคะ ที่นี่ให้อาหารปลาได้นะคะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันนะคะ
ลงมาตรงนี้เลยครับ มีเก้าอี้ให้นั่งร่มๆนะครับลงนี้เลย
หน้าเรือค่ะ
จะนั่งตรงมุมไหนก็ได้นะครับ มีเก้าอี้ให้นั่งเลยครับ เลือกได้นะครับ นั่งเก้าอี้เลยเอาให้ใกล้ๆนะไม่ต้องไปโยนไกลนะครับ
นี่เอาให้ตรงนี้ดีกว่า
ถ้าเราอยากสัมผัสตัวเขาเอามือเอื้อมจับตัวเขาก็ได้นะครับ ลองดูนะ เอาให้ตรงนั้นแหละ เอามือสัมผัสดูได้ เขาให้เราจับตัวเล่นได้ลองดูนะครับ ลองดูลองดูเขาไม่กลัวเราเราอย่าไปกลัวเขา <laughs> อย่างเงี้ยแหละเยอะแยะอย่างเงี้ยแหละจับเลย <laughs> แล้วจับขึ้นจริงๆเขาก็ไม่ให้เอาขึ้นหรอก เพราะพวกนี้เขาจะเหมือนเขามาหลอกกินอาหารเรา
ค่ะ
เขาแกล้งให้เราจับน่นจับนี่อะไรอ่ะจริงๆเขาไม่จับจริงๆขึ้นเขาไม่ให้จับขึ้นมาหรอก <laughs> เรียกว่าปลาโอ่งอ่างนะครับ เป็นปลาแม่น้ำโขงเขามาปล่อยประมาณ20,000ตัวนะครับ
อ่า
ปล่อยตัวแค่นิ้วโป้นิ้วอะไรเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาโตมาขนาดนี้ แต่ก็ไม่วายหายไปทุกวัน
อันนี้ตัวใหญ่ด้วย
พวกขโมยครับ
หมดแล้ว
ประมาณ ตัวประมาณ2 โล 3 โล มันปนอยู่กับปลาตะเพียนนะครับ ที่ขาวๆเป็นแบนเป็นปลาตะเพียน
ค่ะ
ปลาตะเพียนก็เกิดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ห้ามจับสัตว์น้ำ น้ำตัวนี้จะไหลลงไปที่ลำพูนนะครับ บ้านสุทธาป่าซางลำพูนนะครับ แม่น้ำกวงนะครับ นี่เขาไหลมาจากทางเชียงใหม่สันกำแพงนะครับ เขตสันกำแพง เดิมต้นน้ำก็เป็นแบบแค่ไอ้ลำห้วยลำอะไรนี่ครับ ฤดูน้ำหลากนี่ซ้ายขวาเขาจะลงมาสมทบกัน หน้าน้ำหลากเนี่ยโอ้โหน้ำแถวนี้จะแดงหมดนะ
ค่ะ
ตรงนี้น้ำแดงน้ำงานู่นบ้าน
ถ้าสูงขึ้นนี่ประมาณไหนคะสูงที่สุด
เขาจะให้แค่ใต้สะพานผมครับเขาคุณดูสนามกอล์ฟเลยครับเขาไม่ให้ขึ้น
อ๋อเขาจะไม่ให้เกิน
เขาไม่ให้เกินตรงนั้นถ้าเกินปั๊บรถเขาเสียหายเพราะทรายเขาไม่เหมือนแบบทรายบ้านเราเนาะทรายเขาซื้อมานะครับเนาะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ประตูน้ำเขานี่บานอย่างใหญ่เลยนะครับบานใหญ่มากเลยประตูน้ำของกรมชลประทานเข้ามาทำไว้ให้นะครับ บานใหญ่มี1บานบานเล็กกับ3-4 บาน
มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยนะคะ ก็เวลาอยากจะถ่ายรูปตอนที่รถไฟกำลังมาเราก็สามารถดูเวลาได้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนสะพานขาวกันนะคะ สายใต้ทางนู้น อันนี้ก็จะขึ้นไปเชียงใหม่นะคะ ไปเชียงใหม่ไปทาง
ใช่เหรอ
ใช่ ตอนนี้ลมพัดมานี่ค่อนข้างแรงมากเลยนะ ลมร้อนค่ะ ลมร้อนมาก ตรงนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เราทุกคนชอบมาถ่ายรูปกันนะคะ วิวสวยมากค่ะ กิจกรรมทางน้ำนะคะ ก็จะมีล่องเรือชมวิวสองฝั่งน้ำนะคะ หรือเราจะสามารถ ปั่นเป็ดน้อยก็ได้ ถ้าเราอยากจะไปกัน ชิลๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ร้านสุดสะแพนนะคะ ตรงนี้เราก็ข้ามสะพานมานะคะ ไปฝั่งนู้น เดี๋ยว เริ่มคอแห้ง เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานฝั่งนู้นกันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านกาแฟ ร้านสุดสะแพนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างในกันค่ะ โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวเราดูเมนูก่อน เอาเนี่ยโซดานี่ เลมอนโซดาไม่บอกเจ้า แล้วมีเขามาถ่ายทำอะไร
ใช่ใช่ใช่ขาวนะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น 2 กันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ชั้น 2 นะคะ บรรยากาศดีมากเลย วิวสวยค่ะ สำหรับสายแคมปิ้งนะคะ ที่นี่ก็จะมีบริการลานกางเต็นท์ มีลานกิจกรรมให้ทำ แล้วก็มี ลานกางเต็นท์
Bye bye.